สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกรียนเพโดตากับ Top ไฟว์ dragonball ตอน การพลีชีพอย่างสูญเปล่า อันดับ ห้า เบจิต้าพลีชีพตนเองเพื่อทำลายจอมมารบูให้สิ้นซาก หนทางเดียวที่จะกำจัดจอมมารบูนั้นได้คือการทำลายให้สิ้นซาก ไม่สามารถรวมร่างกลับคืนมาได้อีก เบจิต้าจึงยอมระเบิดตนเอง หากแต่ท้ายที่สุดก็เป็นเพียงการตายที่สูญเปล่า แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเบจิต้าที่ยอมเสียสละเพื่อคนอื่น อันดับ สี่ เซียนเต่าพลีชีพตนเองจากวิชาคลื่นสะกดมาร วิชาคลื่นสะกดมารหรือพลังกักอสูร เป็นวิชาที่สามารถกักขังศัตรูเอาไว้ในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า หากแต่ผู้ใช้วิชานี้จะสูญเสียพลังเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นเสียชีวิต เซียนเต่าได้ใช้วิชาดังกล่าวนี้เพื่อกักขังจอมปีศาจพิกโกโลไว้ในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า เสมือนครั้งที่อาจารย์ของเขาเคยทำไว้ได้ในอดีต หากแต่ครั้งนี้เซียนเต่าทำพลาด นั่นทำให้เขาเสียชีวิตลงอย่างสูญเปล่า แต่สิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละของเซียนเต่า รวมถึงฉากเท่ๆในการใช้วิชาพลังกักอสูรหรือคลื่นสะกดมาร อันดับ สาม การขอพรชิงตัดหน้าพิกโกโลของเจาสึ เหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากอันดับ สี่ หลังจากพิกโกโลเรียกเทพเจ้ามังกรออกมาแล้ว เจาสึได้ปรากฏตัวออกมาจากที่ซ่อนและทำการขอพรตัดหน้าพิกโกโลว่า ขอให้ราชาปีศาจพิกโกโลหายไปจากโลก ยังไม่ทันได้พูดคำว่าโลกนี้ ก็ถูกพิกโกโลฆ่าตายทันที นับว่าตายอย่างสูญเปล่าอีกเช่นกัน อันดับ สอง ปืนใหญ่พลังจิตครั้งสุดท้าย ในการต่อสู้กับชาวไซย่า นักรบแซดตายไปสองคน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเจาสึ เทนชินฮังเองก็แขนซ้ายขาดจากการต่อสู้กับนัปป้า นั่นทำให้เทนชินฮังตัดสินใจสละชีวิตตนเองเพื่อล้างแค้นให้เจาสึ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะตามเจาสึไปยังภพโน้น หากแต่ว่าการเสียสละครั้งนี้กลับสูญเปล่า ปืนใหญ่พลังจิตที่รวบรวมพลังจากทั้งล่างกลับระเบิดได้เพียงแค่ชุดเกราะของนัปป้าเท่านั้น แม้เทนชินฮังจะตาย แต่ก็คงตายตาไม่หลับ เพราะล้างแค้นไม่สำเร็จนั่นเอง อันดับหนึ่ง เจาสึพลีชีพเพื่อให้เทนชินฮังอยู่รอด เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนอันดับสอง นัปป้าได้เข้าโจมตีเทนชินฮังจนแขนซ้ายขาด นั่นทำให้เทนชินฮังอยู่ในสถานะใกล้ตาย คุริลินเห็นท่าว่าเทนชินฮังไม่ไหวแล้ว จึงเข้าไปช่วย แต่นัปป้าได้ใช้พลังระเบิดขวางไว้ เจาสึจึงใช้จังหวะนี้เองอ้อมเข้ามาเกาะที่หลังของนัปป้า พร้อมกับชาร์จพลังเตรียมที่จะระเบิดตัวเอง ฝ่ายนัปป้าก็พยายามดิ้นทุกวิถีทางเพื่อให้เจาสึออกไป เมื่อเจาสึกล่าวอำลาเทนชินฮังเสร็จแล้ว จึงทำการระเบิดตัวเองไปพร้อมกับนัปป้า หากแต่การระเบิดตัวเองครั้งนี้กลับไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆแก่นัปป้าได้เลย ซึ่งถือเป็นการพลีชีพที่อนาถที่สุดในเรื่อง dragonball เลยก็ว่าได้ เนี่ยดูสิครับ มันไม่เป็นอะไรเลย เสือกยิ้มอีก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Top ไฟว์ dragonball ตอนการพลีชีพอย่างสูญเปล่า สำหรับตอนหน้าจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันครับ สำหรับท่านที่ชอบหรือสนใจก็โปรดกดไลค์และ Subscribe ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอย่างไร รอติดตามกันครับ